อ่าจะให้ตอบเป็น character แพนเค้กหรือว่า character แพนเค้กมันเนาะ
เอาแพนเค้กดีกว่า
ก็แพนเค้กอยากจะถาม อยากจะถามผู้กำกับ
เดี๋ยวนะอะไรนะพูดอะไรนะ ตอบที่อะไรก็ตอบ อันนี้เป็น SMS จากทางบ้านครับแพนเค้ก
มันเปิดเสร็จจากกูก่อนนะทุกคนเห็นนะ
อ่า
ประธานโทษมาถึงพจน์อานนท์ยืนเท้าอยู่แต่เป็นผู้ชาย
ฮะ
สักพักหนึ่งพจน์อานนท์ใส่กาวติดหัว หันกลับไปพี่พจน์แต่งทำไมเนี่ยถามก่อนแต่งทำไม เอ้า คนอื่นเขาแต่งให้ให้นักแสดงแต่งพี่ก็ต้องแต่งสิอ่าโอเคแต่งสักพักพอแต่งเสร็จเสร็จปุ๊บใส่แว่นตาดำป้าเทิด หัวมันแฟบไปนะอ่าสักพักหนูก็แต่งหน้าอยู่อ่าโอเคทำหัวแฟบให้พี่พจน์ก่อนกลายเป็นหัวนูนสักพักหนึ่งปะอ่ะเออี
ฮะ
หนังเขาจะฉายแล้วอีแพนเค้ก
ไป อ่ะไหน
อียาวเวลามึงพูดกูไม่ยุ่งเลย เอานี่มึงจะเปิดศึกกับกูเหรอ
อย่ามากูไม่ได้อีเหงา
ไล่นะ กูไล่เลยนะ อีเหี้ยอีเจ้ากะลีอีดอกทอง
มึงเตะกับกูไหมมึงต่อยกูไหม
ไอ้สัส